เนี่ยท่านก็ ยกขึ้นสู่วิปัสสนาเมื่อหกโมงเย็นด้วยการถามตัวเองระลึกเข้ามาหาตัวเองนี่แหละ นั่งดูตัวเองสี่ชั่วโมง ระลึกถึง ตั้งแต่ตัวเองเกิดขึ้นมาเนี่ยมาถึงตัวที่นั่งเนี่ยมันเป็นใครกันเนาะ สรุปความก็ได้ว่าได้ความว่าเป็นกายของท่าน กายของสิทธัตถะนะ เราเองก็เหมือนกันฮะจะเอาแบบท่านนั่นแหละง่ายๆเอาแบบฉบับย่อ ด้วยการถามตัวเองนะครับตอนนี้เราจะยกขึ้นสู่วิปัสสนากันนะ วิปัสสนาเนี่ยแปลว่าทำให้เกิดความรู้ มันจะเกิดความรู้ก็ต้องมีเครื่องหมายคำถามที่เราเรียกว่า question mark นั่นแหละครับ ถามใครครับก็ถามตัวเองท่านถามตัวเองไม่เป็นอาจารย์จะเป็นไกด์เป็นผู้นำถามให้นะ ถามว่าจมูกของเรากับลมหายใจของเราที่เรานั่งดูนะมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราหรือเปล่า คำตอบมันก็ง่ายแสนง่ายครับมันก็คือใช่ครับใช่ค่ะนะเป็นกายของเราเพราะว่าเรานั่งดูมันอยู่เนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วล่ะว่าเรานั่งดูกายของตัวเองนะ คำว่ากายนี่แหละครับที่เราต้องการ คือคำตอบ แต่รู้จักกายของตัวเองตรง แปลว่าดูกายในกายตรงปลายจมูก ปลายจมูกของเราเนี่ย จมูกของเราเป็นกายเราก็ดูต่อที่เดิมนะฮะดูกายในกายตรงปลายจมูก ทีนี้เราสังเกตตรงปลายจมูกของเรานะ ลมหายใจที่เรานั่งดูเนี่ยมันไปกระทบกับปลายจมูกของเราไปกระทบกับแมส แมสมากระทบกับปลายจมูกนั้นนะมันมีความรู้สึกไหมครับ ความรู้สึกอันนั้นแหละครับคือคำตอบของกายในกาย เพราะว่าความถ้าภาษาบาลีเขาเรียกว่าเวทนา เวทนาซึ่งเป็นภาษาบาลีเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยว่าความรู้สึก ตอบก็คือเวทนาหรือว่าความรู้สึก ทีนี้ก็ดูต่อที่เดิมเนี่ยครับพระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าเวทนาเวทนานุปัสสีวิหารติ เวทนาในเวทนา นะครับ ดูเวทนาในเวทนา ตรงปลายจมูกของเรานั่นแหละความรู้สึกของเรา ในความรู้สึกของเราอีกตัวหนึ่ง ซ้อนอยู่ในความรู้สึกของเรา อยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ แต่อันนี้มันเป็นตัวรู้ มันเป็นตัวรู้ รู้อะไรครับรู้ว่า จิตของเราเพราะจิตเขามีหน้าที่รู้ แต่ทีนี้จิตของเราเนี่ยมันมีอยู่แปดสิบเก้าระดับ ระดับหนึ่งถึงแปดนี่เราเรียกว่าโลภะมูลจิต เก้ากับสิบเป็นโทสะมูลจิต สิบเอ็ดกับสิบสองเป็นโมหะมูลจิต จิตสิบสองดวงแรกนี้มันเป็น โลภโกรธหลงมันเป็นจิตไม่ดีเราเรียกว่าใจครับ เราอย่าไปเหมารวมว่าจิตทั้งหมด ไม่ได้มันจะงงและมันจะแยกไม่ออกอันนี้เราจะแยกความไม่ดีออกก่อน ก็สิบสองดวงแรกนี่แหละโลภโกรธหลงเนี่ยแหละมันโลภมันโกรธมันหลงมันฆ่าพ่อฆ่าแม่มันทำไม่ดีทั้งหลายแหละก็คือ จิตสิบสองดวงของแรกของเรานี่แหละนะสิบสองดวงแรกนี่แหละ ที่เราเรียกว่าใจชาวบ้านชาวบ้านเราเรียกว่าใจ
มีที่แค่นี้เราก็ซื้อที่เพิ่มอีกในช่วงข้างหน้าน่ะ
อ๋อ
สมัยก่อนนะ
สำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่หนึ่ง